คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ 10 บนตลอดชีพสูตรที่ 1นะครับโดยสูตรของการคำนวณออกมาแล้วนะครับ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณยังไงไม่ยาก แต่ว่าสถิติคุณดูกับเราว่าสูตรนั้นน่านำไปใช้เพียงใดเพื่อนำไปพิจารณานะด้วยตัวท่านเองนะครับ เรามาดูกันสถิติให้เห็นตั้งแต่ปี 62 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ครับ ที่ออก 074824 2 ตัวล่าง 56 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 บวก 8 คงที่เสมอ 4 บวก 8 เป็น 12 12 ครับ เรามาดูนะ 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ ต่อมา 1 เมษายน 1 มีนาคมครับ 1 มีนาคม 1 มีนาคม 62 คำนวณในส่วนของหลักเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มีนาคมคำนวณได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 เมษายน 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 เมษายนครับคำนวณในส่วนของหลัก 10 บนเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2เลข 4 4 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4เลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2ได้เลข 5 5 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 เลข 6 ครับ เรามาดูหน้าเลข 6 6ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 17 มกราคม 63 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ธันวาคม 6 1 มีนาคม 62 63 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 เลข 9 นะครับ ลองดู 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับไปเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับไปเลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับไปเลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับไปเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบ 5 พบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งแรกนะ ตั้งแต่ปี 62 นะเพิ่งหลุดครั้งแรกเองเนี่ย 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 1 เลข 1 ครับ ลองดูเลข 1 เลข 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 เลข 2 นะ เรามาดูครับ 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะ รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ในงวดถัดไปนะครับ เลข 0 ใช่ปะเรามาดู 0 พบในหลักสิบบน เห็นไหม หลุดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นี่ปี 64 แล้วนะ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 11 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 สิงหาคม 1 สิงหาคม 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ หลักพันคือเลข 8 8 บวก 8 เป็น 16 ได้เลข 6 6 เรามาตรวจสอบครับ 6 ไม่พบในหลักสิบบนในงวดถัดมา 16 ตุลาคม 64 ออก 38 386 372 2ตัวละ 38 ครับ 6 ไม่พบในหลักสิบบน 16 ตุลาคม 64 ครับ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 6 6 บวก 8 6 7 8 บวก 6 8 9 10 11 12 13 14 14 แล้วนำค่าหลังมาวางใช่ไหมคือเลข 4 นะครับ 4 4 แล้วนำมาตรวจสอบครับ 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 ออกอะไร 045 037 2ตัวล่างออก 95 เลข 4 ที่เราคำนวณไว้ พบไหมในหลักสิบบน ไม่พบนะครับ ถือว่าถูกต้องนะ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 6 1 พฤศจิกายน 64 045 037 2ตัวล่าง 95 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 5 5บวก 8 เป็นเท่าไหร่ 5บวก 8 5บวก 8 เป็น 13 5บวก 8 เป็น 13 13 เราใส่ข้างหลังคือเลข 3 3 เรามาดูนะครับ เลข 3 เราตรวจสอบ 16 พฤศจิกายน 64 ออก 032 761 2ตัวล่าง 57 032 761 2ตัวล่าง 57 เลข 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมา 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ เรามาดู เขาว่ากันไปตามสูตรนะ หน่วย 10 ร้อยพัน หลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 2 2บวก 8 8 9เป็น 10 เป็น 10 8 9 10 10 ก็ได้ดับเลขนำข้างหลังมาคือเลข 0 ใช่ไหม 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะ เราก็มาดู 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ สักครู่ครับ นะครับ เลข 0 ไม่พบในหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 7 7บวก 8 เป็น 7บวก 8 เป็น 15 ได้ดับเลข 5 ครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณเลขดับได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 เลข 5 นั้นเรามาดูครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2ตัวละออก 83 เลข 5 ไม่พบในหลัก 10 บนนะครับ ต่อมาครับเรามาดู 16 ธันวาคม 64 ครับ 639 235 2ตัวละออก 83 นะครับ เลข 5 ไม่พบในหลัก 10 บนนะ หลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 9 9บวก 8 เป็น 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ได้ใส่เลข 7 นะครับ 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2ตัวละออก 36 ครับ เลข 7 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 30 ธันวาคม 64 9บวก 8 คงที่เป็น 17 ได้ดับเลข 7 นะครับ ตัวเดิม 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2ตัวล่างออก 92 นะครับ ดับสิบบนตลอดชีพนะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 ครับ บวก 8 คงที่ครับ 0 บวก 8 นะครับ ก็ได้ 8 ครับ ใส่เลข 8 ลงไปนะครับ เลข 8 นะ เอามาดูครับ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่ 1 นะครับ นำเอาไปเทียบเลขในสูตรของดับในส่วนของหลักสิบนะครับ เพื่อใช้ในการตัดเลขนะ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามนะครับสำคัญเลยนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนร่วมโลกด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ